ใช้ Retinol ยังไงไม่ให้สิวเห่อหลายคนใช้ Retinol แล้วสิวขึ้นบางทีขึ้นเป็นอักเสบซะด้วยแต่ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวฟังให้จบเดี๋ยวบอกให้ว่าต้องทำยังไงสิวที่เห่อหลังใช้เนี่ยจริงๆมันคือ microcomedone ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องมันก็คือสิวอุดตันเม็ดเล็กๆที่อยู่ใต้ผิวเราอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนใช้ Retinol เนี่ยมันแค่ไปเร่งการผลัดเซลล์ผิวพูดง่ายๆเหมือนทำความสะอาดรูขุมขนพวกอุดตันใต้ผิวมันเลยโผล่ออกมาพร้อมๆกันฝรั่งเขาเรียกอันนี้ว่า purging ไม่ต้องกลัวไม่ได้เป็นทุกคนใครใช้แล้วสิวไม่เห่อไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ผลคุณโชคดีแล้วแต่ถ้าเห่อก็มักจะเห่อในช่วง1เดือนแรกถ้าไม่ระคายเคืองทา Retinol ต่อได้เลยเดือนที่2สิวจะดีขึ้นทีนี้จะมาบอกวิธีลดโอกาสสิวเห่อหลังทา Retinol หนึ่งเลยคือถ้าเป็นสิวอยู่เนี่ยต้องรักษาสิวให้สงบก่อนแล้วค่อยเริ่มใช้ Retinol 2 ทามอยเจอไรเซอร์ให้ผิวฉ่ำๆเพราะถ้าใช้ Retinol แล้วระคายเคืองจะกระตุ้นให้เป็นสิว 3 ถ้าใช้แล้วมีสิวขึ้นเป็นสิวอักเสบ 2-3 เม็ดไปฉีดสิวได้รักษาสิวตามปกติ
ไหนใครเคยใช้ Retinol แล้ว